ห้ายห้ายวันนี้มานะคะ มากับหมวก หมวกเชฟหรือหมวกบริกรรุ่นนี้ นะคะปุณมีลูกค้าประจำอยู่อย่างเทวาสมอ่ะจะสั่งจากที่ร้านทุกปี นะคะอ่าเวลาใส่ เดี๋ยวปุณใส่ให้ดู บางคนอ่ะ เวลาเอาไปใส่อาจจะคิดว่าตัว ไอเหมือนเขาเย็บประมาณหมวกหมวกเก็บด้านหลังเนี่ยไว้ประมาณนี้นะคะ แล้วบางคนเอามาใส่อย่างเนี้ย ซึ่งถามว่าใส่ได้ไหมใส่ได้ แต่ว่าอย่างงานตามหลักที่เขาทำเขาจะใส่อย่างนี้นะคะ แล้วมันจะกระชับศีรษะได้ดี รุ่นนี้หมวกเขาจะแบบ free size มีแค่รุ่นเดียวเท่านั้นนะคะ เป็นงานคอมทวิลหนา คอมทวิลผ้าหมวก นะคะ ราคาสำหรับราคาหมวกหมวกรุ่นนี้เขามีหลายสีดำแดง ดำแดงขาวแล้วเป็นลายสก๊อตลายอะไรอย่างเงี้ยมีเยอะเลยลายอันนี้นะคะ ใส่สบายค่ะ ตัวนี้ระบายอากาศได้ดีอยู่
One, two, three, come on!